อยู่ดีๆก็มาสั่ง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 งานผม
พวกพี่ยังมองไม่ออกอีกเหรอ ไม่รู้เหรอว่าเขานามสกุลอะไร
ทุกคนคะ หลังจากเปิดตัวสินค้าใหม่อ่ะ พี่กำลังคิดว่า เราใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการโปรโมทในช่วงแรกดีไหม ถ้าเป็นงานอีเวนต์อ่ะ เราใช้เป็นดาราเบอร์ใหญ่ตัว top ๆเลย แต่พี่ก็กำลังคิดอยู่ ว่าจะใช้เป็นดาราตัว top แค่คนเดียว หรือจะใช้เป็นคู่ดีอ่ะ
แพรว่าแบบเป็นคู่ก็ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กระแสคู่จิ้นกำลังมา ถ้าเกิดเราเอามาเป็นคู่เนี่ย เราก็จะได้แฟนคลับมาจากทั้งสองฝ่าย
เห็นด้วยกับพี่แพรวนะคะ target ตอบโจทย์ดี
ดีนะครับ ผลตอบรับดีแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวออยทำข้อมูลเปรียบเทียบให้แล้วกันค่ะ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
น้องบอสคะ น้องบอสมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
อ่า ก็ดีนะครับ ตามนั้นแหละ
ดีเนี่ยดียังไงเหรอคะน้องบอส ช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ก็
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ยังไงพี่ขอบคุณน้องบอสมากๆนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นออกมานิดนึง พี่รบกวนน้องบอสปริ้นไฟล์ present ล่าสุดที่พี่ส่งให้ในไลน์ให้พี่ทีนะคะ
ได้
อุ้ย thank you จ้า
แกพูดก็พูดเถอะนะ
ว่ามา
พี่จอยอะสั่งงานทีไรให้แต่น้องบอสปริ้นงานกับถ่ายเอกสาร สรุปไอ้น้องบอสเนี่ย มันเป็นเด็กฝึกงานตรงสายแล้ววะ
นั่นดิ อย่างเวลาประชุมนะ แค่ฉันหยิบมือถือขึ้นมานะ พี่จอยเนี่ยก็มองหน้าฉันอยากจะแดกหัวฉันอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เออ แต่น้องบอสนะ ฉันเห็นเอามาไถทั้งวันนะ ไม่เห็นจะว่าอะไรสักคำ ฉันเคยเห็นนางนั่งซื้อ item เกมในเวลางานด้วยแหละ
โอ้ย นี่พวกพี่มองไม่ออกอีกเหรอ ไม่รู้เหรอว่าเขานามสกุลอะไร
อย่าบอกนะ
เขาเป็นลูกประธานบริษัทไง ไม่งั้นพี่จอยไม่ spoil ขนาดนี้หรอก
จริงดิ นึกว่าเจอแต่ในละครคุณธรรม
เฮ้ยแต่เรื่องงานมันไม่ได้ปะวะ เรื่องนี้เราจะมีเด็กฝึกงานไว้ทำไมอ่ะ
เออ
เงียบๆ อยากตกงานกันหรือไง
น้องบอสคะ อันนี้เป็นงานวิจัยการตลาดเดือนที่แล้ว รบกวนน้องบอสช่วยสรุปให้พี่จอย พรุ่งนี้ก่อนเลิกงานด้วยนะคะ
พี่จอยสั่งว่า ไม่ให้รับคำสั่งงานจากใครนอกจากพี่จอยอะครับ
แต่งานนี้มัน late แล้วนะคะ แล้วน้องบอสเป็นเด็กฝึกงาน งานนี้ก็ไม่ได้ยาก น่าจะพอทำได้ ถ้าไม่ฝึกทำอย่างอื่นเลย ผ่านไป3 เดือนก็คงจะทำได้แค่ชงกาแฟแล้วก็ถ่ายเอกสารนะคะน้องบอส
นี่ก็บอกแล้วไงว่ามีแต่พี่จอยที่สั่งงานผมได้
เออ ทะเลาะอะไรกันคะ
ก็อี พี่แพรวอ่ะอยู่ดีๆก็มาสั่ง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 งานผมเขามีสิทธิ์อะไรมาสั่งอ่ะไหนบอกให้ฟังแต่พี่จอยคนเดียวไง
คืองานนี้มัน late แล้วค่ะพี่จอย แล้วแพลก็เห็นว่ามันไม่ได้ยาก น้องบอสว่างๆอยู่ ก็เลยให้ทำงานนะคะ
เอาเป็นว่า ใจเย็นๆก่อนนะคะทั้งสองคน เดี๋ยวจอยหาทางออกให้
พ่อ ยายนี่ทำตำแหน่งอะไรกันแน่อะทำไมถึงมาสั่งบอสให้ทำนู่นทำนี่อ่ะขนาดพี่จอยอะยังไม่สั่งงานบอสขนาดนี้เลย บอสไม่ยอมหรอกนะให้บอสทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะยากๆอย่างเงี้ยแกล้งบอสจะชัด แล้วก่อนหน้านี้นะตอนที่พ่อยังไม่มายังมีหน้ามาเถียงบอสอีกนะ สงสัยยังไม่รู้ ว่าบอสเป็นใคร
งั้นมาถึงขนาดนี้ละ หนูเรียกพ่อเลยก็แล้วกันนะคะ
เอ้า ทำไมยายนี่มาเรียกพ่อว่าพ่ออ่ะ
โอ๊ย ก็เป็นลูกเหมือนกัน ถ้าไม่ให้เรียกว่าพ่อ แล้วจะให้เรียกว่าโอปป้าหรือไงล่ะจ๊ะ
โอ๊ย น้องแพรว โอ๊ยคุณแพรว
พี่จอย เรียกแพลวเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ
บอส นี่คุณแพรว ลูกสาวพ่อกับภรรยาคนเก่า ที่เรียนจบจากอเมริกามา
เอ้า ทำไมมีแต่บอสที่ไม่รู้เรื่องอ่ะนี่พ่อโกหกบอสเหรอ
ก็ถ้าแกรู้ว่าเนี่ยคือพี่สาวแก แกก็คงไม่ฟังสิ แต่คิดผิดแล้ว ดันมามีหัวหน้าแผนกให้ท้าย คุณจอยผมรับทราบปัญหาดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณจอยทำงานแบบสองมาตรฐานแบบนี้เนี่ย เพียงพอรู้ว่าเด็กฝึกงานเป็นลูกชายผมเนี่ย มันจะทำให้บริษัทของเราไม่เติบโต คนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพ ผมอยากให้คุณจอย ลบคำว่าลูกประธานบริษัทออก แล้วก็อยากให้มอบหมายงานกับบอสเนี่ย เหมือนกับเด็กฝึกงานจริงๆ
ได้ค่ะท่านประธานคือจอยเกรงใจจนไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
มันหมดยุคเด็กเส้นแล้วคุณจอย ในฐานะเป็นพ่อเนี่ยผมก็อยากเห็นลูกผมเนี่ยเลิกติดเกม แล้วก็ทำงานให้เก่งขึ้น เลิกเกเร ส่วนในฐานะประธานบริษัทเนี่ยผมเองเนี่ยก็อยากมีพนักงานเก่งๆเหมือนกัน บอส ต่อไปเนี้ยนะถ้าคุณจอยหรือพี่แพรวสั่งงานอะไรเนี่ย ต้องทำหรือถ้าพี่ๆในทีมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ บอสก็ต้องช่วย เข้าใจไหม
พ่อทำไมไม่ช่วยบอสเลยอ่ะ
คุณจอย แพรว เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
พ่อ
ไปค่ะคุณจอย ทำงานค่ะ ไปบอส เอามาสิ เร็ว